Billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumi min daraini amin. Allahumma faqihna fid dini wa 'allimna ta'wil. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. หน้าที่ห้าสิบเจ็ดนับจากข้างหลังบรรทัดที่ห้า Seperti firman Allah Ta'ala. Seperti firman Allah Ta'ala. อ่ะวันนี้วันที่สิบวันวันพุธที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อยู่ในเดือนรอญับนะครับอ่าอ่าเรามาพบกันแล้วที่ปอนอเราดาตุตอลีบินปอนอซอยกาวเข้าแก้วอำเภอเนืองของจังหวัดกระบี่อ่าปอนอบอริมอยู่แก่เคตุบานตุเสรีบานเสรีอ่าเราแลกถึงเรื่องราวของลูกสะอานะครับอ่าชาวสวรรค์เนี่ยก็ได้พาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆนานาอ่าลบไปนะครับอ่าได้ลบไปนั้นลูกสาวนี่ก็ติดไปกันนะครับแล้วเราได้กล่าวว่าเพื่อ seperti firman Allah Ta'ala seperti firman Allah Ta'ala เขียนให้ดีนะเช่นอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่าเช่นอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะลาไดนันมาซีดนะครับว่าวะลาไดนามาซีด Yakni ความหมายว่า dan pada kami bertambah-tambah atas syurga itu, dan pada kami bertambah-tambah atas syurga itu และเราได้เพิ่มให้กับชาวสวรรค์นั้นและเราได้เพิ่มพูนให้กับชาวสวรรค์นั้นอ่าอัลลอฮ์ว่าเราได้เพิ่มพูนให้กับชาวสวรรค์นั้น Yaitu คือ melihat akan dikau อ่า melihat อ่า melihat akan daku melihat akan daku คือการที่ได้มองเห็นกับตัวของเราด้วยตาหัวเขาเองคือการที่ได้มองเห็นกับตัวของเราด้วยตาหัวเขาเองอ่าอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺจะเผยพูดให้กับบรรดาชาวสวรรค์คือการที่ว่าได้มองเห็นนะครับกับตาหัวของเรานะครับอ่าด้วยนะครับอ่ามองเห็นตาหัวของเรานั้นนะครับอ่าด้วยตาหัวของเราเองการมองเห็นอัลลอฮ์นะครับอ่า Maka tiadalah lalu atas mereka itu daripada satu jam kepada satu jam. Nah, maka tiadalah lalu atas mereka itu daripada satu jam kepada satu jam. Nah, นะครับดังนั้นพวกเขาจะไม่เสียเวลาอ่า ดังนั้นพวกเขาจะไม่เสียเวลาจากหนึ่งชั่วโมงต่ออีกหนึ่งชั่วโมงต่อไปอ่าดังนั้นพวกเขาจะไม่เสียเวลาจากหนึ่งชั่วโมงต่ออีกหนึ่งชั่วโมงต่อไป โบชาวสวรรค์นี่ในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวินาทีนั้น นะครับเขาไม่เสียเวลาอะไรหรอกเขามีแต่เรื่องสนุกสนานสบายนะครับอ่าไม่เสียเวลาหรอกเมื่ออย่างพวกเรานี่ นะอยู่ดุนยานี่เราอยู่ดุนยานี่หนึ่งชั่วโมงนั้นเราเสียเวลามากบางทีบางทีเวลาขับรถไปในเมืองนู้น นะครับบ้าติดไฟแดงอยู่นะครับอ่านึ่งหนังในรถบางทีหนังในเด็กตีนอยู่ยิงกรุงเทพเรียกว่านี่เลย นะครับ ยิงเราไปกรุงเทพมัน ว่างที่ได้ออกเขื่อนมาสักทีอัลลอฮ์เสียเวลามากเลยหนังหนังทาไฟแดงติดไฟแดงรถติดเนาะเราเราพังหมด อ่าว่างที่ได้ออกสักทีอ่าเห็นไหมอ่ะนี่เราอยู่ในภาคใต้อยู่นี่บายว่าเมืองกรุงเทพว่ามาคนเวอร์อยากที่ไปอยู่กรุงเทพแรงนะครับอ่าอึดอัดมันที่ตายไปอยู่ที่นึงนะครับอ่าถึงไปที่นึงลองแรกถ้าว่างที่ได้ขึ้นรถเออ นะถ้าคนพาเราส่วนตัวรถยนต์นั้นทรมานอยู่ในรถนั้นเป็นครึ่งชั่วโมงบางที่บางทีได้เขินห้วยนั่นคือโดนหญ้าถ้าคนพาเราเขืองนั้นมันหงายเลยมันไม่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 ลำบากเลยแต่แซกแซกซอกแซกซอกแซกนะครับอ่าข้าวซอยนู่นรถผ่านซอยนี่นู่นเขาติดไฟแดงนี่เราอยู่โดสุดโนถ้ารถเครื่องมันหงายสักนิดกรุงเทพมันแต่ถ้ารถยนต์นะละมาอ่ะเด้ยวางที่ได้ผลนะครับเห็นไหมอ่ะโดนหญ้านี่เสียเวลามาก แต่ว่าสวรรค์ในอาคิเราะห์นั้นไม่เสียเวลาเลยหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งชั่วโมงนี่สามารถที่จะ <coughs> มีความสุขได้หมด นะครับอ่าอัลลอฮฺตะอาลามีเสียเวลา Malaikat bertambah-tambah nikmat beberapa mereka itu. Malaikat bertambah-tambah nikmat beberapa mereka itu. นอกจากจะเพิ่มพูนหลากหลายเนียมัดให้กับพวกเขานอกจากจะเพิ่มพูนหลากหลายเนียมัดให้กับพวกเขาเห็นไหมอ่ะในชั่วโมงนึงนั้นอัลลอฮฺตะอาลาเพิ่มพูนหลากหลายเนียมัดนะครับอ่าหลากหลายแบบ <coughs> นะครับอ่าให้เราอยู่จะมีความสุข ไม่มีคำว่าทุกข์แล้ว มันมีหลากหลายออกมาไงนะครับอ่าในสวรรค์นั้นอยู่เป็นหลากหลายนะครับอ่าที่อยู่เป็นหลากหลายเด็กใบแบกับนอกจากจะเพิ่มพูนหลากหลายเนี่ยมาดให้กับพวกเขา นอกจากเพิ่มจะเพิ่มพูนหลากหลายเนี่ยมาดให้กับพวกเขา เพิ่มพูนหลากหลายเนี่ยมาดกับบรรดาชาวสวรรค์ แต่ชั่วโมงนั้นแต่ละชั่วโมงนั้นไม่เสียเวลาหรอกซึ่งเราอยู่ดุนยานี่ลองแลตะ นะครับอ่ามีหลากหลายความอ่าความขี้ขานอ่าแต่ละชั่วโมงนะครับอ่าเราก็มีเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละในเนี่ยมาดุนยานี่คือมันน้อยนะครับคนที่ต้องทดสอบมากที่สุดเท่านั้นจะได้อยู่บาย ใช่ไหมอ่ะอ่าไม่คิดมากไม่เครียดไม่ซีเรียสนะครับถึงถ้าว่าคนที่ว่ามีหนี้สินมากนี่ซีเรียสนอนไม่หลับกลางคืนเออนี่ที่สิ้นเดือนเลยล่ะนี่ทำผืนที่ห้าต่างถึงได้ทีนี่เห็นไหมอ่ะนั่นแหละ <coughs> พวกเรานี่เวลาออกไปมีเมียมีลูกนั้นอย่าหัดสร้างหนี้สินเกินไปแรงนะครับหรือให้พอดีพอเหมาะพอสม น่าอย่าอย่าเป็นคนชอบใส่อ่าชอบอ่าชอบมีหนี้สินแรงในตัวนั้นนะครับอ่าอย่าโลภแรงโดนอย่ายิงเราโลภนั่นริงความทุกข์เข้ามาหาเรามากเราลองเลยถ้าคนโลภอะไรเนี่ยอ่าอยากที่มีรถอ่าไปไปฟ้อนหลาเลยอ่าฟ้อนรถอ่ามีหนี้ลาวถึงอยากที่ได้รถยนต์ลาวไปฟ้อนลาวมีหนี้ลาวเห็นไหมอ่ะนั่นก็เรียกว่าการโลภดุนยานะถ้าเราโลภเกินไปนั้นมันจะ เป็นทุกข์กับรอบมาห้าเราเห็นไหมอ่ะนั่นคือความทุกข์ของแต่ละคน แต่ว่าเออถ้าไม่มีไม่ร้อยหลาแล้วไม่ร้อยได้เพื่อนลาวนะครับอ่าไม่ร้อยหลาไม่เวอร์หลาแล้วมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ไม่มีความสุขเลยพนันเลยแต่ว่านั่นแหละนี่สิ้นกับความสุขเอาตอนไหนกันเนี่ย บางคนนอนไม่หลับเอ็นมาอยากเขียดจนกระทั่งโรครุงรักเข้ามาในตัวเองต้องต้องรักษาขาโรคแล้วนู่นนี่นี่ก็ไม่มาอ่ะเอากลับไปไงถึงคุณไม่มีศาสนาไปไหนอ่ะบั้นปลายชีวิตเธอก็ว่าอะไรอ่ะ บั้นปลายชีวิตคือตัดสินใจแบบไหนครับอ่าฆ่าตัวตีนะครับอ่าฆ่าตัวตาย นะครับนี่ไงอ่ะหักคอเองทำไมอ่ะนั่นไงคอยจะทำลายตัวเองเสียว่างไปนั่นแหละอย่าหัดสร้างหนี้สินนะครับถ้าเราไม่มีเราก็อย่าไปโลภนะครับอย่าไปโลภตามเขาถ้าว่ามีมีนั่นโลภไม่เต็มทีไม่ใส่ตังเรา นะครับไม่จะเอาตังเขานี่เราเอาตังเขามาเคนะครับคุณยกบ้านเป็นที่อาเซนนะครับยกไปตังใครตังเขา <laughs> เครถเครถใครอะเครถเขานะครับไม่ใช่รถเราที่กาบแดนนี้สิ่งไม่หมดมันไม่เป็นรถเราที่นะครับอ่าซึ่งเราแลกเขาโอ้เลยนุ่มบากบากใครมาว่าแลกเครถโอ้ฟูจิโน่ลูกร้อยจริงนะครับนะเครถใครอะเครถเขานะครับมันไม่เป็นของเราที่กาบแดนนี้สิ้นอยู่ตรงนั้นนะ อ่าซึ่งเราเรียกว่าโอ้เขาบายจังเนาะ แรงคำนะครับว่าบายจังเนาะนะครับอ่ามันติจังที่ลังนี่แหละนะครับเห็นไหมอ่ะอ่าจังหู้มัดกี่ลังนั้น เราเล่ตา อ่านั่นอย่าไปมองพอเรามองเขาไปนั้นปั๊บซึ่งเราก็อยากที่ได้เหมือนเขากันพออยากที่ได้เหมือนเขาเพราะอะไรมันไปสุดท้ายชีวิตเรานะครับอ่าลม อ่านี่ช่วงโควิดนี่ลองเล่ตา ก็ลุยมันรถมือซองไปเลยตาที่เอากันใน ผ่านหมดนะครับอ่าโดยเฉพาะเต้นอยู่กับเขทางไปวัดทำเสื้อนะครับเต็มไปหมดนะครับอ่านั่งไงพออะไรอ่ะเพราะว่าฟาร์มโลภน่านั่นคือในดุนยาให้มันพอดีนะครับคอยไปเอาอาเคราดดู เนี่ยเนี่ยมาดเพิ่ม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 เข้ามาหนึ่งเชื่อมงอัลลอฮ์ว่าแกจะเพิ่มมาอย่างแรงเนี่ยอัลลอฮ์ให้เต็มที่นะได้สัปดาห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สัปดาห์นบีรอซูลุลลอฮ์สองอันเลยเอารอซูลุลลอฮ์สัปดาห์นบีรอซูลุลลอฮ์พอนบีนั่งวงไว้ได้สัปดาห์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตามัรรุอาลาอะฮลินญันนะตี ลาตามัรรุอาลาอะฮลินญันนะตีซาอาตัน ซาอาตัน ซาอาตันอิลลา อิลลา อิลลาวายัซดาดูนา ฟีฮา เนียมัน อิลา ตัวอะไรนะ อีลาข้างใต้ตัวอะไรนั่นก็ผูกคาดนั่นเลย
อันนี้ก็คาดกันนะ
คาดหมดเลย
คาดนะ
ตัวอะไรไม่รู้นะไม่ใช่นั่นภาษาอาหรับอยู่ตรงนั้นอ๋อนรกใช่อีลาญะฮันนัมยิ้มยิ้ม ญะฮันนัม ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวยิ้ม ดูญะฮันนัมอยู่ข้างล่างนู่นนี่มาเลยคำเป๋นั่นรู้เนี่ยมาอิซีนารากา อ่า Mereka itu bahasa Arab ก็มันต้องมาจากคำว่า nikmat ah nikmatuhum oh nikmatuhum nikmat mereka bertambah atas nikmat mereka itu ต้องแปลว่าอ่า nikman ila nikman ila nikman ila nikmatuhum ah nikmat wala tamarru ala ahlin nari นี่นรกอยู่ตรงนี้ ahlin nari sa'atan illa wa yasdaduna fiha azaban ila azabihim อ่านี่นบีบอก yakni fama tiada lalu atas syurga, tiada lalu atas syurga itu satu jam, itu satu jam. อ่าในแต่ละหนึ่งชั่วโมงนั้นในแต่ละหนึ่งชั่วโมงนั้น เวลาของชาวสวรรค์จะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลาอ่าในแต่ละหนึ่งชั่วโมงนั้นนบีว่าเวลาของชาวสวรรค์จะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลา ในแต่ละหนึ่งชั่วโมงนั้น เวลาของชาวสวรรค์ จะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลาอ่าแต่ละหนึ่งชั่วโมงนั้นนบีว่า เวลาของชาวสวรรค์แต่ละชั่วโมงนั้นจะไม่ผ่านไปไร้ประโยชน์ จะไม่ผ่านไปด้วยเสียเวลานะครับอ่าเสียประโยชน์นะครับ อ่าซึ่งโดนยานี้นั้นผ่านไปหนึ่งเวลานั้น ซึ่งเรานั้นไม่ได้ซิเกตไม่ได้ซอลาวาตไม่ได้ทำความดี ผ่านไปแต่ละชั่วโมงนั้นไร้ประโยชน์เสียเวลาสักวันหนึ่งเราจะเศร้าใจเวลาวันที่เราอยู่ในกูโบ อ่าเมื่ออย่างเดือนบวชที่ถึงมานี่ เดือนบวชที่ถึงมานี่ถ้าใครจะปล่อยเวลาเดือนบวชผ่านไปไร้ประโยชน์นั้นไม่ได้เก็บเกี่ยวนั้นคนนี้จะเศร้าที่นั้น คิดเสียดายนะครับพอเรามารอดผ่านไปว่าเสียดาย ตั้งแต่เดือนบวชมานั้นเขาจัดให้เต็มที่ซึ่งเราไม่เอาเองมันตัวใครตัวเขาตัวมันไง แทนที่จะอ่านเขาอ่านได้อ่านไปหนึ่งอักษรได้ตั้งเจ็ดร้อยนึงอาลิฟลามมีมอาลิฟลามมีมสร้างอักษรเลยได้เท่าไรเลยอ่านะครับสองพันหนึ่งร้อยเลย อ่าได้ทั้งสองพันหนึ่งร้อยเลยถึงเราลองแล่ที่กูอ่านทางเลนมันมันเราขี้ลานเห็นไหมอ่ะถ้าคนเนี่ยปล่อยอะไรผ่านไปไร้ประโยชน์ผ่านไปเสียเวลานั้นไหนดูเนี่ยแต่ในสวรรค์นี้นั้นเขาไม่เสียเวลาเลย Malaikat bertambah-tambah atas nikmat mereka itu. นบีบอกว่า malaikat bertambah-tambah nikmat atas mereka itu นอกจากจะเพิ่มพูนเนียมัดให้กับพวกเขาเหล่านั้น นอกจากจะเพิ่มพูนเนียมัดให้กับพวกเขาเหล่านั้นชาวสวรรค์ไง อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนเนียมัดให้ชาวสวรรค์ นั่นไงนอกจากจะเพิ่มพูนเนียมัดให้กับชาวสวรรค์อัลลอฮ์จะเพิ่มเนียมัดให้ชาวสวรรค์อย่างเต็มที่นะแต่ละชั่วโมงนั้น Dan tiada lalu atas isi neraka itu. อันนี้การแตกต่างกันแล้ว Dan tiada lalu atas isi neraka itu sesaat และเวลาของชาวนรก จะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลาเช่นเดียวกัน และเวลาของชาวนรก จะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลาเช่นเดียวกัน และเวลาของชาวนรกนั้นจะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลา เวลาของชาวนรกนั้นจะไม่ผ่านไปอย่างเสียเวลาเช่นเดียวกัน Malaikat bertambah-tambah padanya seksa atas mereka itu. นบีบอกว่า Malaikat bertambah-tambah padanya seksa atas mereka itu นอกจากจะเพิ่มพูนการลงโทษที่เจ็บแสบให้กับชาวนรก นอกจากจะเพิ่มพูนการลงโทษ seksa นั้นลงโทษนอกจากจะเพิ่มพูนการลงโทษที่เจ็บแสบให้กับชาวนรก อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนการลงโทษที่เจ็บแสบสาหัสให้กับชาวนรกอันนั้นเขาเรียกว่าความทรมานในนรกแล้ว แต่ละชั่วโมงของเมียผ่านไปหลายประโยชน์หรอก ถ้าเราไปอยู่ในนรกเลยนั้นอ่าเราว่าเออมีเวลาพักผ่อนมั้งเว้ยไม่มี ถ้าใครเทวาเทวาอ่าเตะทงมาแล้วกัดเคียนตีเตะทงหูกัดงูนะก็มันกัดอยู่ตรงนั้นแหละเขาว่าผิดมันไม่หมดแล้ว งูแต่กัดเราผอนเข้าไปในร่างกายของเรานั้นมันไม่หมดผิดแล้วซึ่งเราก็ไม่ใช่ตายแล้ว อ่าซึ่งโดนยานี่เราเล่าให้แต่งตา ถ้างูตอนนี้กัดคนไปเลยนั้นมันผ่อนผิดออกไปนั่นผิดมันหมดซะแล้ว นะครับมันต้องคอยอีกอ่าคอยอีกคืนนึงแล้วผิดมันจะเข้ามาสะสมไหมใช่ไหมอ่ะผิดในตัวงูนั้น งูตอนนี้แต่ว่ากัดเราเจาะเราไปเลยนั่นเราลองแรกถ้าเราห้าถ้ามันวิ่งไปนี่ไม่รอดแล้วมันอยู่แค่เขนั่นแหละ อ่ามันอยู่เขนั่นแหละมันวิ่งไม่รอดแล้วพอได้มันไข่ออกเส้นแล้วไงยังไงนะครับอ่านั่นคือตัวของงูนะครับอ่าเวลางูเจาะนึงนะน้องแร่ตา ถึงงูละแปลกละพอเห็นคนทองนี่วิ่งไม่รอดอืมอย่างกันล่ะอ่าไม่รู้ไซส์อะไร เวลาคนทองเวลามันเห็นนะมันจะเดินเขินห้วยไม่รอดเลยเห็นไหมอ่ะอ่านั่นคือเหตุผลมันมีหลาแล่ไม่รู้น่าใช่ไหมแต่ว่างูในนรกนี่มันไม่มีคำว่าเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยไม่มีคำว่าผ่อนผิดหมดผิดเลยนะครับอ่าก็จบ นะครับอ่าอยู่ตลอดนั่นแหละถึงโทษในนรกนั้นโทษลงอยู่อยู่ตรงนั้นแหละแต่ละชั่วโมงนั้น ลงโทษอยู่ไม่มีคำว่า อ่าเหน็ดเหนื่อยไม่มีคำว่ามาเลกาขี้คานนะครับอ่ากุฏิมึงมากแรงขี้คานเลยเห็นเนี่ยอ่าทุบๆไปก็ให้เงินอยู่พันนั้นแหละไม่มี นะครับอ่านรกนั่นจะไม่ดีอ่าตกลงไปเลยฮะเด้อแล้วนะครับที่บอกให้อ่าแซบอิลีเด้อและความมันเจ็บปวดนั่น <laughs> มันไม่ใช่ง่าย นะไงเห็นไหมอ่ะหนึ่งชั่วโมงนั้นนบีบอกว่าไม่มีคำว่า ผ่อนคลายเลยการลงโทษ